สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสี่นะครับ วันพฤหัสบดีที่สิบสี่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงที่ผมนั่งเตรียมนะ เครื่องเคราต่างๆเนี่ยแล้วก็นั่งทำงานไปเนี่ย ปรากฏว่า มี การถ่ายทอดสดนะครับ ก็เป็นการประชุม แถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย โดยในวันนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยนะได้ มีสมาชิกใหม่สองท่านแต่เป็นสมาชิกใหม่ที่เป็นคนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยร่วมก่อตั้ง ไทยรักไทย คุณสุธรรมแสงประทุมนะครับอันนี้คงไม่ต้องสงสัยเลยว่า บทบาทในเวทีการเมืองเนี่ยมายาวนานตั้งแต่สมัยสิบสี่ตุลาหนึ่งหกนะครับ ก็แล้วก็อยู่ในการเมืองร่วมก่อตั้งไทยรักไทย แล้วดร.กิตตินะครับลิ่มสกุลเนี่ยท่านก็เป็น ค่อนข้างจะนะใช้ได้นะครับดูแล้วเนี่ยคือเป็นผู้ที่ คือคำว่าใช้ได้นี่ไม่ควรจะใช้คือเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญนะในพรรคไทยรักไทยในช่วงก่อตั้ง คือเป็นหนึ่งในผู้ที่ นะครับน่าจะอยู่เบื้องหลังเรื่องของนโยบาย โอท็อป นะ ของไทยรักไทยสมัยโน้นนะครับอยู่ในกลุ่มที่ทำวิจัยต่างๆลงหาประชาชนนะครับซึ่งเป็นสไตล์พิเศษของเพื่อไทยเนี่ย ลงไปหาประชาชนแล้วก็สร้างนโยบายจากสิ่งที่เรียนรู้จากปัญหาจริงๆจากปากและสภาพความเป็นจริงของประชาชนซึ่งเป็นจุดแข็งของเพื่อไทย แล้วก็น่าจะสอนหนังสืออยู่ที่นะญี่ปุ่นด้วย ตอนนี้ก็ท่าทางจะกลับมาคืนรังนะ แล้วก็ <coughs> สิ่งที่ผมจับได้จากการพูดคุยเนี่ยผมก็อยากจะพูดให้พี่น้องได้เกิดกำลังใจว่า ในเชิงการเมืองเนี่ยนะ พรรคการเมืองเองก็ต้องปรับตัวนะครับพรรคการเมืองต้องขึ้นอยู่กับประชาชน และประชาชนที่ตื่นรู้มากขึ้นเนี่ย ก็จะเข้าใจนะ ความเป็นไปของบ้านของเมืองเข้าใจที่มาที่ไป นะครับแล้วคนที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่จะมารับอำนาจของประชาชนไปและไปช่วยทำให้ปัญหาของประชาชนนั้นถูกปัดเป่าไปเนี่ย ก็คือนักการเมืองแล้วนักการเมืองที่จะชนะได้เนี่ยก็ต้องยกระดับ ตามขึ้นมา นอกจากจะยกระดับตามความต้องการของประชาชนนะ ในเรื่องปากเรื่องท้องแล้วเนี่ยมันก็ยังมีในเรื่องการเมืองด้วยวันนี้ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องว่าไปสัญญงสัญญาจะให้อะไรนะ แต่มันหมายถึงว่าจะต้อง นะ จะต้องสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่มวลชนต้องการประชาชนต้องการประเทศชาติต้องการ นะครับผมนั่งฟังเนี่ยก็พอจะจับความได้ว่าเพื่อไทยเนี่ย ก็มองเกมล่วงหน้าไปแล้วแล้วผมเองก็เห็นด้วยสอดคล้องกันว่า เวลานี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำนะมันมันต้องลงไปหาประชาชนเรียนรู้กับประชาชน นะครับแล้วก็ทำนโยบายโดยที่มีการวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆประกอบคู่ไปด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำ นะครับเมื่อถึงเวลาที่ได้ขึ้นสู่อำนาจปุ๊บต้องต่อยอดไปได้แล้วก็นั่นแหละคือโอกาสแสดงฝีมือ เพราะว่าเศรษฐกิจที่มันพังขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ระดมคนเก่งๆเข้ามานะ และไม่เตรียมการไว้ล่วงหน้าถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย นะการแก้ไขอาจจะทำได้ไม่ดีแล้วมันก็เป็นผลเสียต่อตัวเองแล้วงานนี้ ผมว่ามันหนักกว่าสมัยที่คุณทักษิณรับเมื่อปี สี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับนะผลจากปี สี่สิบ ก็การเตรียมการล่วงหน้าเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ถ้าจะมองตรงนี้เราก็มองกันว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยไม่เข้าท่าหรอก นะเด็กๆเขาสู้กันแทบตายจะเป็นรอเป็น นะ รอเป็นผู้รับมรดกอะไรเงี้ยโดยไม่สู้อะไรกับเด็กเนี่ย <coughs> นะก็ก็ไม่ก็ นะ ถ้าตรงนั้นขาดไปนี่ก็จะเป็นมิติที่ที่ไม่ค่อยจะดี ปรากฏเท่าที่ผมดูเนี่ย ท่านสุธรรมแสงประทุมเนี่ย นะครับด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ผมคิดว่าก็อยู่ในวัย เรียกว่านะคนที่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะหกสิบ เดี๋ยวนะฮะ ผมนี่รหัสสองเจ็ดนะเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ รหัสสิบหนึ่งหกเนี่ยนะครับก็ห่างผมประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามปีแล้วแต่นะไม่เกินเนี่ย ก็อายุน่าจะหกสิบต้นๆไม่ถึงเจ็ดสิบ ก็นะอยู่ในวัยที่ทำงานได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็คงจะรู้แล้วล่ะว่านะเท่าที่ผมฟังสัญญาณที่ดีมากๆก็คือว่ามีการบอกนะฐานออกมาว่าฐานความคิดว่า ไอ้ที่อยู่ในสภานะมันไปไม่ได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว วันนี้นะ ท่านสุธรรมแสงประทุมเนี่ย จะเดินสายลงไปหาประชาชนไปเรียนรู้นะ ไปหาสมัครพรรคพวก ตรงตามที่ผมคิดนะ วันนี้พรรคการเมืองต้องลงไปครับ ลงไปหาประชาชนไปเรียนรู้ความทุกข์ยากของพวกเขา นะครับนโยบายต่างเอ่อเรื่องของ เรื่องของปากท้องเนี่ยจำเป็นแน่นอนแล้วก็ต้องแก้ปัญหาจากฐานที่มันเป็นความจริงนั่นแหละ สมัยที่ทำเมื่อไทยรักไทยนี่ มันก็ผ่านมานะเกินทศวรรษแล้ว วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะครับอิทธิพลของจีนที่เข้ามาเจ้าสัวที่ นะรุกเข้าไปเนี่ย การจะปรับโครงสร้างระดับมหภาคของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันต้อง อยู่บนสมมติฐานที่อาจจะเปลี่ยนไปมาก แล้วกลไกการค้าขายระหว่างโลกนะสงครามการค้าระหว่างมหาอำนาจที่มันจะเกิดขึ้นและจะหนักหน่วงรุนแรงเนี่ย โอกาสที่เราเสียไปนะต่างๆเหล่านี้ ต้องคิดล่วงหน้าจริงๆครับเป็นความรับผิดชอบที่ดีแล้วจะบอกว่าเด็กๆเขาสู้กันแทบตายจะมาชุบมือเปิบเนี่ยไม่ใช่หรอก ท่านนั่นแหละจะเป็นคนที่ต้องรับอำนาจจากประชาชนเพราะนั้นเนี่ยท่านก็ต้อง เตรียมทีมวิจัย สร้างนะทีมที่มันเก่งเอาคนใหม่เข้ามาคนหนุ่ม เข้ามานะ หนุ่มสาว ทำให้มันเป็นรุ่นต่างๆที่มาทำงานร่วมกันนะครับคนแก่ก็ใช้สมอง นะใช้ประสบการณ์คนหนุ่มก็ใช้แรงอย่างเงี้ยมันประสานกันแล้วมีคนรุ่นกลางด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนี่คือการสร้างพรรคที่แท้จริง แล้วในส่วนที่ท่านสุธรรมจะไปทำเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีมากนะ แล้วคนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองจริงๆเข้าใจจริงๆคุณหมอทศพรก็อยู่ในพรรค แล้ววันนี้ก็น่าจะกลับมาช่วยกันเนี่ย นะครับผมดูแล้วนะเข้าท่าเล่นเป็น นะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าต่ำกว่ากระแสของเด็กๆนะ แล้วไม่ช่วยเด็กเนี่ยเด็กไปไม่รอดนะครับผมบอกได้เลยไปไม่รอดวันนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาชัดเจนนะ เขาจะไล่เขาคือจริงๆท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วนะเขาตั้งทีมขึ้นมาเพื่อจัดการเก็บ นะเก็บเอาไปไว้ในคุก แล้วเข้าใจว่าคำสั่งน่าจะโหดขนาดว่าถ้าไอ้ตัวที่มันท็อปท็อปไอ้ตัวที่ออกมาแล้วเป็นเชื้อร้ายเนี่ย ก็ต้องกักเอาไว้หรือไม่ก็ นะครับมีการฉีดยงฉีดยานะให้เป็นโรคที่เหมือนปอทฤษฎีที่เคยโดนนั่นแหละ นะครับ ก็อันนี้ก็นะเมืองไทยพี่น้องทั้งหลายที่ ค่อนข้างจะเชื่อในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดแปลว่านะมันมีการกระทำอะไรบางอย่างซึ่งหลักฐานมันหาไม่ได้แต่ดูเค้าลางอะไรทั้งหมดแล้วอาจจะมีข่าวนะ หลุดออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เชื่อไปอย่างนั้นซึ่งผมก็เป็นกังวลนะครับว่าเขาจะใช้วิธีการอย่างนั้น แล้ววันนี้เขาจะทำให้ขบวนของน้องๆเนี่ยไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงไปหาน้องๆนักศึกษาไปช่วยเหลือรวมถึงไปช่วยประชาชนและปลุกประชาชนให้ตื่นขึ้นมาเนี่ย นะถ้าท่านจะรอการเลือกตั้ง อีกสองปีกว่าๆข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกมากมายซึ่งวันนี้เท่าที่ดูเนี่ยอำนาจอยู่ในมือเขาเนี่ยเขาไม่ยอมให้เสียของนะครับ แล้วคนเหล่านี้สันดานท่านต้องมองแล้วว่า ถ้าท่านไม่เตรียมการให้ดีเนี่ย ชนะยากนะแม้กระทั่งมีการเลือกตั้งเพราะวันนี้เขาก็ซื้อคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ในสภาถ้ายังอยู่จะเล่นเกมอะไรก็เล่นกันไปแต่ข้างนอกสภาพรรคเนี่ยจะต้องทำนะ คือถ้าในสภาเล่นแล้วนะไม่มีอุดมการณ์แท้จริงตัวที่เล่นอยู่มันไม่ไหวจำเป็นต้องเปลี่ยนต้องอะไรเนี่ยมันต้องใช้เวลาสองปีกว่าเนี่ยมันต้องสร้างคนใหม่สร้างคนอาจจะเป็นหน้าเดิมอะไรก็ได้แต่ว่าฐานของคนที่จะไปคุมเสียงระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ยถ้าไม่คิดอย่างนั้นเนี่ย มันใหญ่ไม่ได้แล้วเพื่อไทยเองเนี่ยคราวหน้าต้องให้แน่ใจนะถ้าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ นะครับ แน่นอนนะผมพูดอย่างนี้พี่น้องที่จะเปลี่ยนระบอบกันเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มัน มัน ลดระดับลงไปสิไปบอกไปเชียร์นักการเมืองไม่ใช่นะพี่น้อง ผมพูดตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างทุกฝ่ายต้องทำงาน ประชาชนเองเนี่ยจะไปรอพรรคการเมืองไปไม่ไม่ได้นะไปจัดตั้งไปอะไรทั้งหมดมันไม่ได้ เราต้องตั้งของประชาชนขึ้นมาภาคของประชาชนขึ้นมาแล้วภาคของประชาชนเราอยู่บนหลักการประโยชน์สูงสุดเป็นของปวงชน หลักการประชาธิปไตยพรรคการเมืองที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตย เรามีของเราอยู่แล้วถ้าเขาทำดีนะครับเราก็หนุนเขาเลือกเขา แต่ถ้าถึงจุดที่เราจะต้องไปนะร้องขอต่อรองเราก็ไปคุยกับเขาได้ แต่ถ้าเราเนี่ยแค่นะถึงเวลาให้เขามาจัดตั้งแล้วก็ไปโหวตให้ นะหลังจากนั้นเราก็จบหน้าที่แล้วเราไม่มีพลังอะไรไปต่อรองเกิดเรื่องเกิดราวอะไรในท้องถิ่นมีการ นะมีการ ไปทำร้ายอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าไม่มีพลัง มีการไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นนะไป รับใช้นายทุนแล้วก็ไป บี้บีทานะครับไปข่มขู่อย่างเงี้ย ถ้าเรารวมตัวกันได้มันก็ช่วยให้นะ ประชาชนเนี่ยเป็นใหญ่ได้จริงคือมีอำนาจต่อรอง แล้วพรรคเพื่อไทยนะพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย นะครับจริงๆเพื่อชาติด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าท่านจะได้ทำหน้าที่นี้อย่างจริงจังเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย วันข้างหน้านี้ถ้ามีการลงประชามติเรื่องใหญ่ๆเราอย่าได้แพ้อีกเหมือนกับการนะกับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและหกสิบเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเราแพ้ นะครับจะถูกกดถูกอะไรก็แล้วแต่ ครั้งหน้าเนี่ยถ้าลงประชามติเรื่องใหญ่ๆเราต้องไม่แพ้ แล้วการเลือกตั้งก็เช่นกัน ท่านมีเวลาตอนนี้ถ้าล้มไม่ได้เด็กๆไม่มีปัญญาแล้วสถานการณ์มันบีบให้ต้องย่ำแย่เนี่ยท่านลุกไม่ทันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตาดูดาวเท้าติดดินนะ ท่านต้องเตรียมประชาชนไว้ให้เยอะๆทำงานให้หนักวันนี้ ในสภาก็ว่ากันไปแต่มันไม่หวังหวังอะไรไม่ได้ประชาชนก็รู้เท่าทันแล้วถ้าพรรคไปในทุ่มความหวังไว้กับตรงนั้นแล้วไม่ลงทุนกับการลงไปหาประชาชนนะ ไม่ได้แน่ๆแล้วการจัดตั้งเนี่ยมันต้องไปทั้งระดับนะตามท้องที่ต่างๆนะครับลงไปแล้วถ้าจะให้ดีในพรรคการเมืองเนี่ยต้องให้ตัวแทนสสในแต่ละท้องที่ลงไปทำงานแล้วทำพร้อมๆกันไม่ใช่ขบวนนำที่ใดที่หนึ่งไปแล้วก็ที่เดียวเป็นเวทีนะมันไม่สมบูรณ์ นักการเมืองแต่ละท้องที่สาขาพรรคแต่ละท้องที่อันนี้ก้าวไกลด้วย ทำงานต่อ นะครับต้องนะลงไปหาประชาชนให้ได้เอาละถ้าเกิดว่าเขาจะหว่านให้มาคนละ ร้อยล้านนะครับเพื่อไปทำโครงการต่างๆนั่นก็เป็นเรื่องดี เขาเรียกว่ามันทำให้เวทีการต่อสู้เนี่ยมันเราเนี่ยแทนที่เขาจะได้ฝ่ายเดียวเนี่ยวันนี้เราได้ด้วยก็ไปสร้างบารมี จุดสำคัญเนี่ย พรรคฝั่งเราเนี่ยจะต้องกลืนมวลชนให้ได้ นะครับใช้หอกทมิฬทิ่มทมิฬ นะนี่หมายถึงพวกที่อยู่ในสภาแต่พวกที่อยู่นอกสภานั้น จะต้องจัดการสร้างพรรคมวลชน สร้างฐานของประชาชนซึ่งฐานที่ดีที่สุด คือความตาสว่างความเข้าใจหลักการประชาธิปไตยแล้วถ้าท่านแน่ใจว่าท่านคือพรรคที่ทำเพื่อประชาชนจริงยืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตยจริง ประชาชนคือหัวใจจริงมีฝีมือในการทำงานจริงและมีอุดมการณ์ที่นะไม่ย่อย่นยิ่งวันนี้นะครับ เฉพาะฝีมือในการทำงานเนี่ยไม่พอ ต้องเป็นเรื่องอุดมการณ์และพิสูจน์หัวจิตหัวใจและยืนยันบนหลักการนะชี้ถูกชี้ผิด นะผมให้กำลังใจทุกพรรคนะครับ แล้วก็ นะถ้ามันจำเป็นต้องไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ขอให้ท่านจงกลับมาเป็นผู้ชนะอย่างถาวร นะครับเราจะไม่ให้เผด็จการมันครอบงำอย่างนี้ไปอีก นะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดอะไรเร็วกว่านั้นเนี่ยนะครับท่านก็ต้องพร้อมสำหรับการรับหน้าที่เป็นผู้ถืออำนาจของประชาชนเพื่อนำพาประเทศชาติให้พ้นจากวงจรอุบาทของเผด็จการที่ครอบงำประเทศไทยอยู่นะครับ ก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์แล้วอยากให้พี่น้องที่ฟังกันอยู่ประชาชน ที่ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็ให้รู้ว่าทุกฝ่ายเขาทำงานกันทั้งนั้น แล้วเท่าที่ดูเนี่ย นะครับคุณทักษิณเองก็น่าจะนะ เป็นส่วนที่ให้กำลังใจนะเป็นฐานกำลังเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรให้ซึ่งโดยอิทธิพลเนี่ยนะครับ เขาจะหาเรื่องอะไรยังไงก็แล้วแต่นี่ก็ก็คงจะมีการระวังกันแล้ว แต่ว่าท้ายสุดเนี่ยถ้าเลือกเพื่อไทยก็คงจะได้ นะมันสมองของคุณทักษิณเข้ามาช่วยแล้วประเทศไทยวันข้างหน้าเนี่ยคนดีมีความสามารถไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศต้องช่วยกันทั้งหมดเพราะมันหนักมากๆนะครับพี่น้องเราก็จะไปคิดเล็กคิดน้อยกับผมมาพูดอย่างนี้นะ เรานะอยากจะเปลี่ยนอะไรแบบหุนหันนะครับแบบจริงจัง ประชาชนต้องใหญ่มันต้องทำงานมันต้องรวมตัวกันพรรคการเมืองเขาก็จะทำในแนวพรรคการเมืองพวกเรานะครับผมยืนยันว่าขอให้สร้างสภาประชาชนรวมตัวกันในหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดของท่านนะครับไม่ต้องไปว่าการใหญ่อะไรฉูดฉาดแต่รวมตัวกันให้ได้ก่อน นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องรวมพลังกันทุกฝ่ายนักการเมืองทหารข้าราชการพลเรือนครูบาอาจารย์พระเณร นะครับ เยาวชนเขาออกหน้าไปแล้วแล้ววันนี้กำลังรับความเสี่ยงอย่างมากแต่เขาไม่ตายหรอก เขาจะไม่ยอมย่อท้อขู่ยังไงก็ไม่กลัวคนรุ่นใหม่เนี่ยเพราะเขารู้แล้วว่าถ้าไม่สู้ ก็ต้องอยู่อย่างที่นะ ไม่ต่างกับทาสกับไพร่เพราะอนาคตมันจะลำบากมาก นะครับ ผมก็หวังว่าการรวมใจไทยทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่าในนามของปวงชนชาวไทยนั้นมันจะนำไปสู่การยึดอำนาจคืนมาสู่มือของประชาชนแล้วมาเขียน นะ เขียนความฝันของประเทศไทยสร้างรัฐไทยที่มันใหม่นะที่มันอยู่บนฐานของสิ่งที่มันถูกต้อง โดยอยู่บนฐานของการเรียนรู้บทเรียนจากสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดสิ่งดีๆเน่าๆเอาทิ้งให้หมด แล้วสร้างสิ่งใหม่ๆที่ประเทศที่เจริญแล้วเขามี นะครับแล้วก็ นะเราจะได้ฉลองชัยชนะร่วมกันนะครับขอให้มีความหวังนะครับปีนี้ทำงานให้หนักแล้วเราไปฉลองชัยชนะกันนะไม่เกิน สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้นะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ